สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสร้าง พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางนั่นเอง นี่เราได้โปรเจกต์นี้มาแล้ว ส่วนโปรเจกต์ เจดีย์ชัยมงคลน่ะ เราจะเอาไว้เราจะทำต่อจากอันนี้ เนื่องจากว่าโปรเจกต์นั้นน่ะมันมีขนาดใหญ่มาก แล้วหลายๆคนที่นั่งรอดูก็อาจจะเบื่อ ก็จะเปลี่ยนบ้าง ก็เลยสร้างพระธาตุลำปางหลวงมาให้แทน คนจะได้ไม่เบื่อกัน เชิบ ตอนนี้เรากำลังตกแต่งพระธาตุอยู่ ถ้าเกิดใครเคยเห็นพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย มันจะมีสีทองนะ พระธาตุจะเป็นสีดำตัดทองนะ เนี่ย ยอดทอง แล้วก็องค์พระธาตุจะเป็นสีดำๆ นี่ เดี๋ยวเราวนให้ดู นี่ เราได้ประมาณนี้ ทั้งยอดนะ นี่เป็นแบบนี้ ดูดีเลย ต่อไปอีกชั้นหนึ่ง สีทอง เชิบ ต่อเข้าไปเรื่อยๆ เชิบ อันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วที่เราจะทำ เชิบ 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 ไปเรื่อยๆ เชิบ เชิบ โอเค ประมาณนี้ ดูดีมาก ต่อไปเราจะไปทำรั้วพระธาตุนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องปูพื้นพระธาตุก่อน เดี๋ยวขอเปิดดูรูปก่อน โอเค พระธาตุลำปางหลวงมีขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวดูก่อนซิ มันเป็นยังไงกันแน่ พื้น พื้นก็ เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกับพระธาตุดอยสุเทพก็คือ เป็นพื้นแบบ แบบเนี้ย พื้นอิฐแดงพื้นอิฐแดงโอเคพื้นอิฐแดง พื้นออกมา3บล็อก เชิบ เชิบ เชิบเชิบเชิบต่อไปเรื่อยๆเชิบ ฝนตกแล้วขอเวลาก่อน สิ่งที่เรากำลังสร้างก็คือ วัดพระธาตุลำปางหลวงนั่นเอง พระธาตุลำปางหลวง พระธาตุก็มีขนาดที่ ใหญ่โตมากๆ เชิบเชิบ ต่อไปเป็นรั้วพระธาตุ รั้วไม่ยากเลย รั้วไม่ยาก Smooth Cross โอเค แบบนี้ไป เนียนมาก ไปเรื่อยเชิบเชิบเชิบ ต่อไปเรื่อยๆ เชิบเชิบ ดูรูปก่อน ทำไปเรื่อยๆ เชิบ พระธาตุลำปางหลวง เป็นประมาณนี้พระธาตุ เชิบเชิบ ทำรั้วเสร็จนี่เราจะจบคลิปเลยนะ เป็นเหมือนคลิปสั้นๆ ต่อไป เชิบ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  เชิบ ต่อไฟมาเรื่อยๆ ตอนกลางคืนจะได้สว่าง ตอนนี้เรากำลังทำรั้วอยู่ รั้วพระธาตุจะเป็นสีขาวๆ เฮ้ย เผลอไปกด ตอนนี้เรากำลังทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดส่วนไหนเรา ข้ามไป เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกทีหลัง เพื่อเป็นการตกแต่ง เราก็จะทำทั้งฉัตรด้วย เชิบเชิบเชิบ ทำไปเรื่อยๆ เชิบเชิบ แกะออกไป เชิบ ตรงนี้ปูมายาวๆ ดูตั้งแต่ตรงนี้แนว เฮ้ย เชิบ ถึงแล้วตรงนี้ คอสมาบล็อก สมูทเลย โอเค ตรงนี้ ต้องขยายออก เป็นแถวฉัตร บริเวณฉัตรตรงนี้ ยืดออกมา ชึบประมาณนี้ชึบ ยืดออกมาได้เยอะมาก ชึบ ชึบ ไปเรื่อยๆชึบ ชึบ ชึบ นี่คือฐานสำหรับฉัตรนั่นเอง ตรงที่เรากำลังทำตรงนี้ ฐานฉัตร นี่แบบนี้ แล้วคนไปยืนอะไรอยู่บนนี้เนี่ย ฐานสองชั้น พระธาตุลำปางหลวง พระธาตุลำปางหลวงนี้ เราทำน่าจะเท่าขนาดจริงเลยแหละ ไม่รู้ว่าเท่าขนาดจริงไหม แต่ก็น่าจะเท่าขนาดจริงแหละ เพราะว่าก็มีขนาดที่ใหญ่โตอยู่ ดูสิ มีขนาดที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าภูเขาอีก เนี่ย ลองเทียบกับภูเขาก้อนนี้สิ เรียกว่าใหญ่กว่า เป็นสิบสิบเท่าเลย โอเค ต่อด้วยตรงนี้ ชึบ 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 ต่อมาเรื่อยๆ ชึบ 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 ไปยาวๆ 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 ชึบ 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 เราใช้บล็อก smooth quartz บล็อกสีแบบ อิฐขาวๆไปเลย เป็นบล็อกอิฐสีขาวๆที่เนียนตามากๆ ชึบชึบชึบ โอเค ตอนนี้เราได้ประมาณนี้แล้ว ต่อไปเป็นฐานด้านใน ชึบ ต่อไปเป็นส่วนรั้ว สูง ไม่ได้ ต้องสูงประมาณ นี้ สูงประมาณนี้ ชึบ สูงประมาณนี้น่าจะกำลังจะดีนะ ได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาบล็อกให้มันเล็กลงอีกนิดนึงหน่อย อันนี้รู้สึกดูใหญ่เกินไปใช้บล็อกหรือว่าหินดีกว่า โอเค ต่อไปเราจะมาทำตรงนี้ เชิบ ประมาณนี้กำลังได้ เลย ต่อไปเป็นการเชื่อม ต่อไปต่อตรงนี้ ขึ้นมา เชิบ ได้ประมาณนี้แหละ กำลังดีเลย ต่อไปเรื่อยๆเชิบเชิบต่อไปเรื่อยๆ เชิบ เชิบเชิบ ปูไปเรื่อยๆเชิบ เชิบ ไปเรื่อยๆเชิบ เชิบเชิบ ตอนนี้เรากำลังทำรั้วอยู่ เชิบเชิบ รั้วทำนานอยู่ อย่าลืมทำฉัตรด้วย คลิปนี้จะทำฉัตรให้ดูด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้ปูพื้น เชิบ เชิบ ครบแล้ว ได้รั้วแล้ว ต่อไปเป็นฉัตร ฉัตรทอง 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปมันก็จะกางออกอย่างนี้ เอาฉัตร เอาฉัตรแบบเดียวกับ วัดพระธาตุดอยสุเทพไปเลย ฉัตรเดียวกันกับแบบ วัดพระธาตุดอยสุเทพ เชิบประมาณนี้ โอเคประมาณนี้เอ้ย เชิบเชิบเชิบ รู้สึกว่ามันเป็นกลมๆนะ เอาให้มันแตกต่างนิดนึง ได้ฉัตรอันหนึ่งแล้วต่อไปฉัตรอีกอันหนึ่ง เชิบ เชิบเชิบ เชิบ ต่อไปฉัตรอันต่อไป เชิบเชิบ โอเคได้ประมาณนี้ ตรงนี้รอบวงว่าใกล้เสร็จแล้ว ที่หน้าจอมันกระตุกเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก เป็นที่ตัวเกมสักส่วนใหญ่ เอ้ย ชอบ ชอบ ครบแล้วฉัตรสี่ ทิศ โอเคเราจะมาจบคลิปกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชมเย้